วันนี้ถือว่าเป็นวันที่ สาม แล้วนะครับที่จังหวัดเชียงใหม่ยังคงประสบปัญหาฝุ่นควันสะสมจำนวนมากครับทำให้กลุ่มเซฟเชียงใหม่เริ่มนำหน้ากากอนามัยป้องกันฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ไปแจกจ่ายให้กับประชาชนนะครับเพื่อที่จะลดผลกระทบกับสุขภาพ คุณวสันต์ปัญญาเรือนรายงานสดมาจากอำเภอเมืองเชียงใหม่นะครับคุณวสันต์ครับเท่าที่สังเกตเนี่ยประชาชนเขาสวมใส่หน้ากากอนามัยกันถูกต้องไหมครับ
ครับคุณอนุชาคุณจิรชตาครับแม้วันนี้จังหวัดเชียงใหม่ก็ยังคงมีค่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องครับแต่จากการสังเกตประชาชนทั่วไปที่สัญจรบนท้องถนนก็ยังเลือกที่จะใส่หน้ากากอนามัยแบบธรรมดาซึ่งไม่สามารถป้องกันฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ได้ดีเท่าที่ควรครับ หนึ่งในกลุ่มจิตอาสาที่ใช้ชื่อกลุ่มว่าเซฟเชียงใหม่ร่วมกับตำรวจกลุ่มงานจราจรตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่เดินแจกหน้ากากอนามัยแบบ เอ็น เก้าสิบห้า ที่สามารถป้องกันฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า ให้กับประชาชนในจังหวัดเชียงใหม่ตามสี่แยกต่างๆ เพราะปัจจุบันจังหวัดเชียงใหม่ประสบปัญหาฝุ่นควันสะสมขณะเดียวกันหน้ากากอนามัยแบบ เอ็น เก้าสิบห้า ค่อนข้างมีราคาสูงทำให้ประชาชนส่วนใหญ่ยังคงเลือกใส่หน้ากากอนามัยแบบธรรมดาซึ่งประสิทธิภาพในการป้องกันฝุ่นมีไม่มากนักครับ
มีค่อนข้างมีราคาสูงนะครับ เอ่อ การลดต้นทุนหรืออะไรอย่างเงี้ยอันนี้ต้องอาจจะต้องฝากหน่วยงาน รัฐช่วยช่วยอาจจะช่วยประคองหรือว่าอะไรเงี้ยเพื่อให้ง่ายต่อ ประชาชนที่เข้าถึงนะครับเพราะว่าสังเกตจากที่ผมแจกเนาะคือ สิบคนนะครับแปด เจ็ดถึงแปดคนเลยครับคือใส่แค่หน้ากากอนามัยซึ่งเขา คนส่วนใหญ่แล้วมีความเข้าใจแค่ว่าหน้ากากอนามัยก็ป้องกันได้ฝุ่นควันนะครับแต่จริงๆแล้วไม่ใช่เลยครับ
ขณะที่เมื่อวานนี้นายรานนท์ธนุอุ่นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบห้าตำบลแม่วินอำเภอแม่วางจังหวัดเชียงใหม่ประสบอุบัติเหตุขณะเข้าดับไฟที่ลุกไหม้ในพื้นที่ป่าของหมู่บ้านระหว่างที่เดินลงไปดับไฟได้เกิดลื่นไถลตกในร่องลึกประมาณสามเมตรทำให้ได้รับบาดเจ็บข้อมือซ้ายแตกและขาซ้ายหักผิดรูปทางเจ้าหน้าที่จึงได้ช่วยกันนำส่งโรงพยาบาลแม่วางอย่างเร่งด่วนครับ ขณะที่ข้อมูลจากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่พบว่าตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมถึงห้ามีนาคมปีนี้มีผู้ป่วยเกี่ยวข้องกับมลพิษทางอากาศรวมห้ากลุ่มโรคแล้ว สามหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบแปด คนครับ สำหรับเช้าวันนี้คุณภาพอากาศในจังหวัดเชียงใหม่ก็ยังคงเกินค่ามาตรฐานทุกสถานีครับสูงสุดอยู่ที่สถานีตำบลช้างเผือกหนึ่งร้อยสิบสามไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรครับ ซึ่งถือว่าอยู่ในเกณฑ์อันตรายประชาชนนั้นควรใส่หน้ากากอนามัยเพื่อป้องกันฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า โดยเฉพาะหน้ากากแบบ เอ็น เก้าสิบห้า ครับคุณอนุชาคุณจิรชตาครับ
ครับขอบคุณคุณวสันต์นะครับ